กันในประเด็นของคุณ ลูกเกดนะคะ เดี๋ยวนะ เราจะไปดูที่ สื่อประชาไทยก่อนก็แล้วกัน สื่อประชาไทยนะคะได้มีการรายงานบอกว่า สมาคมนักกฎหมายสิทธิมนุษยชน ได้ออกแถลงการถึงอธิบดีผู้พิพากษาศาลอาญากรณีที่ศาลเนี่ยเลื่อนวันพิจารณาคดีของลูกเกด ให้เร็วขึ้นและมีการสืบพยานโดยที่ว่าเธอเนี่ยไม่มีทนายความ สมาคมนักกฎหมายสิทธิมนุษยชนได้มีการเรียกร้องให้มีการยกเลิกวันนัดสืบพยานแล้วก็กำหนด วันนัดใหม่ขึ้นมาโดยไม่ได้มีการสอบถามวันว่างของจำเลย อันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราย้อนกลับไป ใน Facebook นะคะของทางคุณลูกเกดเนี่ยมิได้เห็นนะเดี๋ยวเราไปดูที่ Facebook ของคุณลูกเกดนิดนึง คืออันนี้เหมือนกับคล้ายๆว่าเสียงมันจะแตกนิดนึงนะคะเดี๋ยวสักครู่ค่ะ คือคุณลูกเกดเนี่ยได้โพสต์นะคะตั้งแต่เมื่อ เดี๋ยวนะขอถอยไปก่อน อันนี้นะคะคุณลูกเกดบอกว่าขอเชิญชวนไปดูการสืบพยานคดี 112 ที่จะไม่มีทนายความ นั่งอยู่ที่ศาล ก็คือเกดเนี่ยจะเดินทางไปศาลอาญาเพื่อยื่น ร้องเรียนกับทางกต.ให้ดำเนินการตรวจสอบ ทางวินัยผู้พิพากษาก็คือนายอมรมนแก้วการแล้วก็นายสุชาติ สุทธิ ปัญญาแล้วก็นางสาวชิดา อิสระพรนะจากนั้นเกดก็จะไปที่ห้องพิจารณาคดี 905 เพื่อยืนยันคำเดิมว่าเกดและทนายความต้องการยื่นวัน นัดสืบพยานที่ถูกผู้พิพากษาเนี่ยเลื่อน มาเร็วขึ้นทั้งที่ว่ารู้อยู่แก่ใจว่าทนายความ ของเกดนั้นติดนัดสืบพยานในคดีอื่นอยู่ก่อนแล้วนะคะ ต่อมา ก็ เดี๋ยวนะ เอ๊ะ เขาลบไปหรือเปล่าเนี่ย ไม่จำได้ว่า เขามีการโพสต์มากกว่านี้นะ อันนี้ไม่แน่ใจนะคะว่าคุณลูกเกดเขามีหลายเฟซหรือเปล่า เอ๊ะแต่มิจำได้ว่า เดี๋ยวนะเดี๋ยวขอดูอีกเฟซหนึ่งมีหรือเปล่า มี2เฟซจริงๆด้วยนะคะ เดี๋ยวนะถอยกลับไปก่อน ก็ทางคุณลูกเกดเนี่ยก็บอกว่าศาลก็รู้อยู่แล้วนะคะว่าจำเลยเนี่ยทนายจำเลยเนี่ยไม่ว่างนะคะติดที่ศาลอื่นอยู่ แล้วตอนที่เจ้าหน้าที่ศาลเนี่ยได้โทรมาถามถึงวันว่างของทนาย ก็ได้แจ้งแล้วว่าไม่ว่าง มีลายลักษณ์อักษรที่ชัดเจนเลยว่าคิวของทนายเนี่ยก็มีเขาเรียกว่ามันจะมีล่วงหน้าอยู่แล้วใช่ไหมคะว่า วันนี้มีของศาลไหนวันนั้นมีของศาลไหนก็คือมีคิวอยู่แล้วว่างั้นเถอะ แต่ทางนายอรรถการฟูเจริญผู้พิพากษาศาลก็ยังมาเลื่อน ก็คือคล้ายๆว่าไม่สนใจอ่ะ คือสอบถามทนายแล้วว่าไม่ว่างก็ยังไม่สนใจ แล้วบอกว่าพอจำเลยยืนยันว่าจะขอเลื่อนคดี ศาลก็ยังไม่ยอมนะคะแล้วก็บอกว่าดำเนิน การสืบพยานทันทีโดยที่ว่าไม่ต้องมีทนายจำเลยอยู่ด้วย ถามใจตัวเองดูว่านี่คือผู้พิพากษาที่คุณอยากได้จริงหรือเปล่าบอกเลยว่าเราจะสู้ให้ถึงที่สุดไม่ใช่เพียงแค่เพื่อตัวเองแต่จะสู้เพื่อยืนยันว่าประเทศนี้เนี่ยต้องมีกระบวนการยุติธรรม ที่ประชาชนนั้นสามารถพึ่งพาได้อย่างแท้จริง นะคะแล้วก็ มีการโพสต์ออกมานะคะบอกว่าศาลอาญาบัลลังก์ 905 ยืนยันสืบพยานโดยที่ว่าไม่มีทนาย ต่อมานะคะก็บอกว่าชี้แจงข้อเท็จจริงในเรื่องของการสืบพยานโดยไม่มีทนายความอยู่ที่ศาลด้วยการที่โฆษกศาลมาแย้งในเรื่องที่จำเลยมีทนายความ2คนนั้นจำเลยได้ชี้แจงไปหลายรอบแล้วว่าทนายความทั้งสองคนเนี่ยติดนัดสืบพยานคดีเดียวกันอยู่ที่ศาลอื่นก่อนแล้วแต่ผู้พิพากษาก็ยังคงดึงดันที่จะสืบพยานแม้ว่าจะไม่มีทนายความจำเลยอยู่ด้วย ที่น่าผิดหวังมากๆก็คือโฆษกศาลเนี่ยออกมาแถลงว่า ตามหลักเกณฑ์ของกฎหมาย กำหนดว่าต้องมีการสืบพยานต่อหน้าจำเลยแต่ไม่ได้มีการระบุว่าสืบพยานต่อหน้าทนายจำเลย ดังนั้นเนี่ยเรื่องของกระบวนการพิจารณาการที่กฎหมายกำหนดเอาไว้ว่าเป็นเรื่องของจำเลยเป็นหลักก็คือไม่จำเป็นที่จะต้องมีทนายความก็ได้เห็นไหมคะว่าเขาจะทำทุกอย่างเพื่อเข้าข้างตัวของเขาเองแล้วก็ไม่ได้เข้าข้างราษฎร เขาบอกที่น่าเศร้าก็คือศาลเนี่ยเป็นคนทำลายหลักการสิทธิการต่อสู้คดีอย่างเป็นธรรมแล้วก็สิทธิในการมีทนายความของลูกความนะคะอันนี้เห็นชัดไหมคะว่าตลอดเวลามี่ถึงได้พูดไงว่าในเมื่อ ศูนย์ทนายความสิทธิมนุษยชน รวมทั้งทนายรอน ทนายอานนท์ ทนายด่าง ทนายทรายเนี่ยทุกคนย่อมรู้อยู่แล้วว่าศาลไทยเนี่ยล่วงละเมิด สิทธิมนุษยชน แต่คำถามของมี่ก็คือ แล้วทนายด่างซึ่งเป็นทนายความอาวุโส สามารถทำอะไรได้มากกว่านี้ ทำได้ไหม หรือว่าทำไม่ได้ ถ้าทำไม่ได้มี่ก็พูดเลยว่า ต่อแต่นี้ไปเนี่ยเราก็จะอยู่กับความอยุติธรรมทั้งหมดเลย ก็คือมันคล้ายๆว่าบ้านเมืองมันไม่มีขื่อไม่มีแปไง ก็คืออย่างที่บอกเลยไงว่า ถึงแม้ว่ามันจะไม่เป็นธรรม ถึงแม้ว่ามันจะผิดกฎหมาย แต่ศาลก็จะทำ ผู้พิพากษาก็จะทำ แล้วเนี่ยอัยการทุกอย่างเขาก็จะตัดสินด้วยความไม่เป็นธรรม เพราะอะไร เพราะเขาต้องการเข้าข้าง สถาบันพระมหากษัตริย์ หรือว่าต้องการเนี่ยเข้าข้างอธรรม ไม่ได้ต้องการเนี่ยเข้าข้างประชาชน หรือว่ายึดโยงอยู่กับตัวบทกฎหมาย ถูกไหมคะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยคือเขานึกจะตัดสินอะไรก็ได้จริงๆนะ มันไม่มีความหมายเลย แล้วแสดงว่า แม้กระทั่งทนายความอาวุโสก็ยังทำอะไรไม่ได้เลย ทุกวันนี้ก็ยังปิดปากเงียบอยู่เลยอะ ถูกไหมคะ แล้วก็ตามที่ มี่ได้ฟังจากสลิ่มมานะ ก็คือทางกลุ่มของทางคุณอานนท์กลิ่นแก้ว หรือว่าทางสปปส.หรือว่าทาง คุณนพดลเนี่ยเขาก็ได้ออกมาแก้ต่างนะคะ ก็อย่างที่ได้พูดไปเมื่อสักครู่นี้เลย คือเขามองว่า ศาลเขามองว่าก็คุณมีทนายความสองคนน่ะ คุณแต่งตั้งทนายความมาสองคน ไม่เหมือนกับโตโต้ โตโต้ที่ผ่านมาเนี่ยที่สามารถเลื่อนได้เพราะว่าเขามีทนายความคนเดียว ก็คล้ายๆว่าก็คุยกันได้ง่าย ก็คือมีเพียงแค่คนเดียว เลื่อนทนายไม่ว่างก็คือเลื่อนไปเลย แต่ อย่างของคุณลูกเกดเนี่ย คือเขากล่าวอ้างว่ามีทนายความสองคน แล้วคุณลูกเกดเนี่ยก็ทำ คล้ายๆว่าทำหนังสือยื่นน่ะว่า ทนายความเนี่ยไม่ว่างเนี่ยเพียงแค่คนเดียว เราก็เลยไม่แน่ใจว่าทำไมคุณลูกเกดไม่ทำสองครั้ง แต่เขาบอกว่าทำแค่ครั้งเดียวคนเดียว แล้วตอนหลังมาอ้างว่าทนายทั้งสองคนเลย ที่ไปติดอยู่คดีเดียวกัน เขาก็เลยมองว่าอ้าว แล้วความสามารถของทนายเนี่ย ไม่สามารถที่จะ เอาอยู่หรอ ก็คือทนายด่างก็ได้นี่ เป็นทนายอาวุโสแล้วทนายรอนก็เก่ง แล้วทำไมถึงเอาไม่อยู่นะคะ ก็คือไปว่าความในคดีเดียวกัน แล้วทำไมไม่เสียสละมาคนหนึ่งมาช่วยลูกเกด อันนี้หมายถึงว่าพวกคุณนพดลเขาพูดกันอย่างนี้นะ เขาก็เลยบอกว่าถูกแล้ว เพราะว่าคุณนพดลก็ไปให้สัมภาษณ์กับทาง Top News ด้วยนะคะ แล้วก็มองว่าเนี่ยศาลเขามองแบบนี้ แล้วก็บอกว่า คุณลูกเกดเนี่ยมีเวลามากมายในการหาทนายมา แต่ว่าไม่หา มัวแต่มานั่ง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเสียเวลาไปกับการโพสต์บน Facebook แล้วเขาบอกว่า ในศาลเนี่ยวันนั้นเนี่ยมีการสังเกตการณ์ของพวกบรรดา ชาวต่างชาติด้วย นะที่มาสังเกตการณ์อาจจะเอามาข่มขวัญหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ว่าทางฝ่ายของคุณนพดลเนี่ยเขามองว่าในเมื่อคุณยังมีเวลาในการเตรียมตัวพาพวกชาวต่างชาติเนี่ยมาฟังทำไมคุณไม่เตรียมตัวตั้งแต่ทีแรกซึ่งในรายการเนี่ยเขาก็มีเอาคอมเมนต์ของ คนที่ไปตักเตือนหรือว่าไปเตือนสติ ไปตอบโต้ทางคุณลูกเกดใน Facebook น่าจะเป็นใน Facebook นะ คือคล้ายๆว่า ทาง Top News เนี่ยเขายังมองว่าทางคุณ ลูกเกดเนี่ยจะมาดราม่าทำไมในเมื่อศาลเขาติดต่อตั้งแต่ที่แรกแล้วคือให้เวลาเอาง่ายๆว่าให้เวลาในการที่จะ หาทนายคนใหม่หรืออะไรก็แล้วแต่ทำไมคุณไม่ทำ คุณกลับมาดราม่า กับสังคมหรืออะไรประมาณนี้แล้วก็ พยายามที่จะประวิงเวลาในการดำเนินคดีก็เนี่ยแหละไม่ว่าจะเป็นทางศาลเอ่ยหรือว่าทางพวกกลุ่มของสปปส.เนี่ยเขาก็มองไงว่า ตามที่เราเห็นเนี่ยคุณเอาต่างชาติมาด้วยแล้วยังไม่พอเราเห็นทนายก็อยู่ในศาลด้วยนะซึ่งอาจจะเป็นเพื่อนทนายคนอื่น เพราะว่าเห็นถือชุดครุยมาด้วยอันนี้คุณนพดลพูดนะเขาบอกแล้วทำไมคุณไม่ให้เพื่อนคุณเนี่ยว่าความหรืออะไรเพราะว่าก็เป็นจากศูนย์ทนายสิทธิเหมือนกัน ทีนี้เขาก็เลยมองไงว่าการที่ ไม่ได้มีการทำหนังสือยื่นมาของทนายคนหนึ่งที่เป็นทนายความของทางคุณลูกเกดเนี่ย แต่กลับประวิงเวลา ให้มันมีการเลื่อนต่อไปเนี่ยแสดงว่าน่าจะเป็นเจตนาที่ต้องการที่จะจงใจในการเลื่อนก็แค่นั้นเองคล้ายๆว่าเป็นการเล่นแง่เขามองแบบนี้ เขามองว่าเป็นการเล่นแง่นะ ซึ่งคุณลูกเกดก็พยายามที่จะชี้แจงหมดแล้วนะคะว่าไม่จริงเลย ต่อมานะคะ คุณลูกเกดบอกว่าในวันที่รู้สึกว่าหมดศรัทธากับกระบวนการยุติธรรมซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่ก็ยังไม่ได้รู้สึกหมดหวังเสียทีเดียวเพราะว่ายังมีนักกฎหมายผู้พิพากษาอีกหลายคนเลยที่ส่งกำลังใจมาให้ที่สำคัญเนี่ยต้องการ ที่จะช่วยกันยืนยันถึงสิทธิในการมีทนายความในคดี แล้วก็อยู่ต่อหน้าบัลลังก์ด้วยแล้วก็บอกว่าเพื่อที่ให้จำเลยนั้นสามารถต่อสู้ได้อย่างเป็นธรรมที่ดิฉันยังตัดสินใจในการเดินหน้าสู้ต่อในประเด็นเหล่านี้แม้จะรู้ดีว่าอาจจะมีผลกระทบหลายอย่าง ตามมาก็ตามแต่ว่าอย่างน้อยที่สุดในภายภาคหน้าดิฉันก็จะไม่ต้องรู้สึกผิดกับลูกหลานตัวเองที่ปล่อยให้พวกเขาเติบโตมาในสังคมที่มีกระบวนการยุติธรรมที่พังพินาศไปหมดแล้ว และเชื่อกันเถอะค่ะว่า ไม่ว่าคุณจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับดิฉันในเรื่องของจุดยืนต่อสถาบัน แต่สิ่งสำคัญก็คือต้องช่วยทำให้ผู้พิพากษาเนี่ยยืนอย่างสง่างาม ที่จะเป็นหลักยึดให้กับบ้านเมืองนี้ได้ ก็ดูแล้วกันว่าแม้กระทั่งตาชั่งยังเอียงอ่ะถูกไหม ถ้าตาชั่งเอียงได้ในคดีหนึ่งคดีต่อไปเนี่ยเขาก็เอียงได้เช่นกัน เพราะอะไร เพราะเขาไม่ได้มีจุดยืน ไม่ได้มีจรรยาบรรณไม่ได้มีความเที่ยงตรง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มองได้เลยว่าศาลของไทยก็พังพินาศด้วยเช่นกัน คุณจะเอาความดีที่ไหนไปตัดสินคนอื่นนะในเมื่อตัวคุณยังเอียงเลย นะอันนี้ก็เห็นด้วยกับคุณลูกเกดนะ แล้วก็ต่อมานะมาดูคุณ นรเศรษฐ์ซึ่งเป็นหนึ่งในทนายนะคะที่เป็นทนายความที่ ไปว่าความให้กับคุณลูกเกดไม่ได้เนี่ย เขาก็ชี้แจงนะคะบอกว่าสืบพยานโดยไม่มีทนายความจำเลย ข้อเท็จจริงในคดีของลูกเกด ดังนี้นะคะบอกว่า 1 เดิมศาลเนี่ยได้เคยนัดตรวจพยานหลักฐานในวันที่ 27 มิถุนายนในปี 65 โจทก์จำเลยได้ทำการตกลงกำหนดวันสืบพยานเอาไว้แล้วตามที่ทั้งสองฝ่ายนั้นมีวันว่างตรงกัน ตามระบบของการนัด พิจารณาคดีของศาลซึ่งศูนย์ทนายความก็จะถามโจทก์จำเลยว่า ช่วงเวลาใดที่ว่างตรงกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มา ลงล็อกเอาไว้ซึ่งผมก็ได้แสดงหลักฐานทั้งหมดไปแล้วว่า ในวันที่ 1 2 6 มิถุนาผมติดนัดพิจารณาคดีที่ศาลอาญากรุงเทพใต้ โดยที่ว่าผมได้ยื่นคำร้องเป็นหนังสือเอาไว้อย่างชัดเจน ลงคำร้องไว้ในวันที่ 27 มิถุนายน ปี 65 ต่อมาเนี่ยรองอธิบดีผู้พิพากษาศาลอาญาได้มีคำสั่งให้นัดสืบพยานแต่เพียงฝ่ายเดียว โดยให้พิจารณาคดี เร็วขึ้น โดยทางฝ่ายจำเลยเนี่ยไม่ได้ลงลายมือชื่อในการกำหนดวันนัดสืบพยานด้วย แต่มีคำสั่งให้นัดสืบพยานในวันที่ 1 2 6 แล้วก็วันที่ 8 10 11ขออภัยนะคะ1 2 6เนี่ยเดือนมิถุนายนนะ แล้วก็ 8 10 11เนี่ยในเดือนสิงหาคม ซึ่งเป็นในช่วงที่ผมเนี่ยนัด สืบพยานที่ศาลอื่นเอาไว้ โดยได้มีการแจ้งล่วงหน้าไว้ก่อนหน้านี้แล้วตั้งแต่วันที่ 27 มิถุนายน ซึ่งตรงนี้น่าจะเอามาแย้งกันได้เพราะว่ามี่จำได้ว่ามีคนเขาเข้าไปพูดกับคุณลูกเกดว่าเป็นความผิดของคุณนะ คุณเนี่ย ต้องรู้ตัวก่อนหน้านี้แล้วศาลต้องแจ้งไปที่คุณแล้วคุณต้องรู้ตัว เพราะฉะนั้นคุณต้องกระเสือกกระสนตั้งแต่ทีแรกแล้วไง ไม่ใช่ว่าคุณจะมาแหกปากตอนหลัง คือคล้ายๆว่าเขาตอบว่าทางคุณลูกเกดเนี่ยว่าจริงๆแล้วคุณต้องขวนขวายตั้งแต่ทีแรกเพราะศาลเนี่ยเขาจะให้โอกาสเวลาคุณในการเตรียมตัวแต่ว่าถ้ามาดูความคิดเห็นของทนายรอนเนี่ยคือมันไม่ใช่ไงอย่างที่บอกว่าทนายสิทธิมนุษยชนเนี่ยน้อยแล้วก็มีลูกความเนี่ยเยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ยเขา เขาเรียกว่าอะไรคิวแน่นน่ะถูกไหมคะสมมตินะคะเรายกตัวอย่างว่า อาทิตย์นี้เนี่ยอาจจะเป็นของลูกเกด อาทิตย์หน้าเนี่ยเป็นของทนายอานนท์อาทิตย์ต่อไปเนี่ยเป็นของรุ้งอาทิตย์ต่อไปของเบญจาอาทิตย์ต่อไปเนี่ยของไบรท์ชินวัตรอาทิตย์ต่อไปของปูนธนภัทรอะไรแบบนี้เห็นไหมคะว่ามันเยอะมากเพราะฉะนั้นการที่คุณพลาดอันนี้แล้วคุณจะขอเลื่อนไปให้มันเร็วขึ้นแล้วคุณก็จะไปรัดคิวคนอื่นมันไม่ได้ไงเพราะว่าคิวเนี่ยเขาล็อกเอาไว้แล้วถูกไหมคะ แน่นอนทนายความเขายิ่งต้องล็อกเอาไว้ใหญ่เลยเพราะว่าเขาจะต้องมีตารางงานคิวของเขา อย่างที่มีได้เห็นนะว่าวันนี้เนี่ยไปเชียงใหม่พรุ่งนี้ไปภูเก็ตวันนั้นไปอุดรวันนี้ไปขอนแก่นอะไรอย่างเงี้ยก็คือเขาเนี่ยแทบไม่ได้ว่างเลย นะอันนี้เราพูดเรื่องจริงนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราคิดให้แฟร์ๆเนี่ยศาลก็ไม่ยุติธรรมนะในเมื่อคุณลงล็อกเอาไว้แล้วเหมือนอย่างสมมุติว่า ใครที่เป็นคิวทองทนายเนี่ยมันมีน้อยถูกไหมคะเขาเนี่ยจะมีคิวไปถึง อีก6เดือนข้างหน้าก็อาจจะเป็นไปได้ ซึ่งทนายรอนก็ได้พูดเลยว่าเขาเนี่ยเป็นคิวทองเลยนะเขาเนี่ยคิวเนี่ยยาวเหยียดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนต้องมีตารางงานของเขาอยู่แล้วแล้วศาลมาทำแบบนี้ก็ไม่แฟร์นะในเมื่อคุณเลื่อนกระทันหันแล้วมันไม่ได้รับการตกลงจากทางทนายเนี่ยแล้วคุณจะเอาตรงไหนเนี่ยว่ามันเป็นความชอบธรรมว่าคุณเนี่ยนัดกันแล้วเห็นชอบตรงกันว่าว่างเหมือนกันนะ ทีนี้เนี่ย ทนายรอนนะคะได้บอกว่าคดีนี้จึงเริ่มต้นที่ศาลเนี่ยมีคำสั่งให้นัดสืบพยานใหม่โดยที่ว่าฝ่ายจำเลยเนี่ยไม่ได้ลงลายมือชื่อเอาไว้ด้วยนะแล้ววันที่นัดเนี่ย ก็ เราเนี่ยก็ติด นัดสืบพยานที่ศาลอื่นซึ่งได้แจ้งล่วงหน้าไปแล้วด้วยตั้งแต่วันที่27มิถุนายนมีหลักฐานด้วยซ้ำผมคงต้องย้ำให้ชัดว่าคดีนี้เนี่ยศาลเนี่ยออกหมายนัดสืบพยานมาใหม่ ในวันที่ทนายความจำเลยเนี่ยไม่ว่างเอง ส่วนที่ศาลเนี่ยมีคำสั่งไม่อนุญาตให้มีการเลื่อนคดีโดยให้เหตุผลทำนองที่ว่าศาลเนี่ยได้แจ้งกำหนดวันใหม่แล้วนะแล้วทนายกับจำเลยก็ได้ทราบแล้วตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปี 2565 ถือว่าจำเลยและทนายจำเลยเนี่ยทราบวันนัดโดยชอบแล้วแต่ไม่แจ้งเหตุขัดข้องใดๆเกี่ยวกับวันนัด กรณีนี้เนี่ยเป็นข้อบกพร่องของจำเลยเอง ซึ่งไม่สอดคล้องกับข้อเท็จจริง เพราะคดีนี้เนี่ยจำเลยและทนายเนี่ยได้แจ้งข้อขัดข้องไปเรียบร้อยแล้วตั้งแต่วันที่ 27 มิถุนา และตามรายละเอียดเนี่ยเจ้าหน้าที่ของศาลเองก็ลงฉบับวันที่ 5 กรกฎาคมก็ได้มีการระบุไว้อย่างชัดเจนแล้วว่า ได้มีการประสานงานกับทนายความจำเลยเรียบร้อยแล้วทนายความจำเลยได้แจ้งว่าไม่สามารถกำหนด ในช่วงเดือนมิถุนายนได้ ยืนยันตามคำร้องที่เคยยื่นเอาไว้ต่อศาลตั้งแต่วันที่ 27 มิถุนายนนะคะว่ามีวันไหนที่ไม่ว่างบ้างว่างบ้างก็ชี้แจงไปหมดแล้ว สรุปคือทนายความจำเลยแจ้งย้ำคัดค้าน ไป ตั้งนานแล้วนะตั้งหลายครั้งแล้วว่าไม่สามารถไปได้ เพราะว่าติดสืบพยานที่ศาลอื่นย้ำถึง2ครั้งแต่สุดท้ายแล้วศาลก็มีคำสั่งให้กำหนดนัดสืบพยานใหม่ไม่ได้ฟังเอาง่ายๆว่าไม่ได้ฟังทนายไม่ได้ฟังจำเลยเลยด้วยซ้ำคล้ายๆว่าต้องการที่จะกลั่นแกล้งว่างั้นเถอะ3นะคะบอกว่าส่วนต่อมาศาลได้ให้เหตุผลในการไม่อนุญาตว่า ทนายนรเศรษฐ์ไม่ว่างก็สามารถให้ทนายด่างเนี่ยมาว่าแทนจริงก็ได้ ทนายด่างก็เลยบอกว่าได้รับการแต่งตั้งมาเป็นทนายความในชั้นไต่สวนคำร้องเรื่องละเมิดอำนาจศาลไม่ได้เป็นทนายความในชั้นพิจารณาคดี ดังนั้นจะเห็นได้ว่าในวันนัด ตรวจสอบพยานหลักฐานแล้วก็นัดสืบพยานครั้งแรกเนี่ยทนายด่างเนี่ยก็ไม่ได้มาตาม นัดนะไม่ได้มานัด ตรวจพยานหลักฐานแต่อย่างใด และคดีนี้เนี่ยศาลก็ไม่ได้ส่งหมายแจ้งกำหนดนัดสืบพยานใหม่ให้กับทนายด่างด้วยซ้ำ ดังนั้นเนี่ยเมื่อไม่ได้มีการส่ง หมายแจ้งไป ย่อม ที่จะทำให้ทางทนายด่างเนี่ยไม่ได้มาศาลโดยไม่ได้แจ้งอะไรเลย และประการสำคัญนี้จำเลยก็ได้แถลงเอาไว้ใน รายการกระบวนการพิจารณาแล้วว่าทนายด่างก็ติด ว่าความที่ศาลเช่นเดียวกันกับทนายรอน เหมือนกันนะแล้วบอกว่าคดีนี้เนี่ยมีคดี เป็นคดีที่มีจำเลยถึง5คนด้วยซ้ำนะก็คือแสดงว่าลูกเกดเนี่ยยังเพียงแค่คนเดียวแต่ว่าที่ทนายด่างกับทนายรอนไปเนี่ยมีจำเลยถึง5คนสรุปก็คือลูกเกดในฐานะของจำเลยเนี่ยได้แถลงต่อศาลเอาไว้แล้วว่าทนายความ2คนเนี่ยไม่ว่างเลย นะแต่ว่าศาลก็ยังไม่ฟัง ศาลก็ยังกลั่นแกล้งต่อไปก็เนี่ยแหละคือสิ่งที่เราจะบอกเลยไงว่า มันไม่เป็นธรรมแล้วคุณจะเอาความยุติธรรมตรงไหนที่ไปตัดสินคดีคนอื่นคุณก็ลองดูแล้วกันว่าแม้กระทั่งตัวเองเนี่ยยังไม่เคารพ ถึง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะกฎหมายในมือตัวเองเลยคุณก็ลองดูแล้วกันว่านี่แหละคือสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วก็ต้องรอต่อไปนะคะว่าเขาจะทำยังไงเพราะว่าทนายรอนก็ออกมาชี้แจงทนายทรายก็ออกมาชี้แจงนะคะว่าไม่ไหวแล้วนะจนกระทั่งเมื่อสักครู่นี้ที่ไม่ได้อ่านไปใช่ไหมคะว่าของทาง สมาคมอะไรเงี้ยก็มีการแถลงการว่ายอมรับไม่ได้นะคะว่านี่แสดงว่าจงใจว่าเป็นการกลั่นแกล้งทาง3นิ้วอย่างชัดเจนเลย นะคะแล้วก็ทางสลิ่มก็ยังไม่ยอมรับนะเขาก็พูดแนมนองว่าเนี่ยแหละทำไมไม่แยกร่างออกมาทำไมทนายรอนก็ได้ทนายด่างก็ได้มาว่าความให้เกตสิแต่ว่าก็ตามที่ได้มีการกล่าวอ้างว่ามันเป็นคนละ ทนายคนละอันน่ะทนายคนละชั้นกันดีกว่าก็คืออีกคนนึงในชั้นนี้อีกคนนึงในชั้นนี้ก็คือแสดงว่าเขาแยกกันเราอันนี้ในทางกฎหมายเราไม่ทราบจริงนะว่าใครเป็นคนมีอำนาจตรงนี้ ก็เนี่ยแหละคือสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะว่าคดีของลูกเกดเนี่ย ก็ต้องรอกันต่อไปนะว่าเขาจะตัดสินยังไง แต่ที่แน่ๆคือไม่เป็นธรรมแน่นอนแล้วแหละ นะคะอันนี้ก็ฝากให้ทุกคนได้พิจารณาด้วยแล้วก็ทางสสโรมก็ช่วยกันประณามด้วยนะว่าเฮ้ยทำแบบนี้มันไม่ถูกต้องนะ แต่เห็นไหมคะว่าทางคนที่เป็น ทนายเนี่ย ไม่ใช่สิทางที่เป็นฝ่ายทางเขาเนี่ยก็พยายามที่จะ ไม่สนใจเอาว่างั้นเถอะไม่สนใจเพราะว่าวันนี้เนี่ยเราก็ได้เห็นทางสปปส.ทางคุณอานนท์กิ่งแก้วนะคะทางพงษ์วังชายทางคุณนพดลเนี่ยมาแสดงความคิดเห็นนะคะว่ารู้สึกสะใจนะคะที่ณวันที่เกิดเหตุเนี่ยทางคุณลูกเกดเนี่ยถึงขนาดสะอื้น ร้องไห้นะคะก็คือเหมือนกับว่าสะเทือนใจว่าทำไมศาลถึงได้ทำแบบนี้อะไรแบบนี้แต่ว่าทางคุณพวกอานนท์กิ่งแก้วอะไรพวกนี้เขาก็มองว่า เหมือนคล้ายๆว่าลูกเกดเนี่ยพยายามที่จะประวิงเวลาแล้วก็พยายามที่จะดราม่าพยายามที่จะเรียกความสงสารอะไรประมาณนั้น นะคะนี่ก็เป็นในส่วนของคุณลูกเกดเนาะ ก็จบไปอีกหนึ่งเรื่องนะคะ